อตีเตในการอันเป็นไปล่วงแล้ว พระมทัตเต ครั้นเมื่อพระเจ้าพรหมทัต ภุคลังทรงยังบุคคล กาเรนเตให้กระทำอยู่ รัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชา พาราณสียังในเมืองพาราณสี ปัจเจกพุทธาอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายอัฏฐะแปด พุนชันติย่อมฉัน ราชคเหในตำหนักของพระราชา นิพัทธังเนืองนิด อิทธิโยอันว่าหญิงทั้งหลาย ปัญจสตาผู้มีร้อยห้าเป็นประมาณ อุปัฏหันติย่อมบำรุง เตปัจเจกพุทเท ซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น เตสุปัจเจกพุทเทสุ ในพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นหนา สตะปัจเจกพุทธา อันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเจ็ด คัจฉันติย่อมไป หิมวันตัง สู่ป่าหิมพานต์ ตีนะขหานัง อันว่าชัดแห่งหญ้า เอกังหนึ่ง อัฐิมีอยู่ นทีตีเร ที่ฝั่งแห่งแม่น้ำ เอโกปัจเจกพุทโธ อันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่ง สมาปชิตวานิสีธิ นั่งเข้าแล้ว ชานางซึ่งฌาน ตถะตินะขหเน ที่ชัดแห่งหญ้านั้น อเทกะทิวสัง ครั้นภายหลังณวันหนึ่ง ราชาอันว่าพระราชา ปัจเจกพุทเทสุ ครั้นเมื่อพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย คเตสุไปแล้ว อาทายะทรงพาเอาแล้ว ตาอิทิโย ซึ่งหญิงทั้งหลายเหล่านั้น คโตเสด็จไปแล้ว กีลิตุง เพื่ออันทรงเล่น อุทกะกีลัง ทรงเล่นซึ่งน้ำ ณที่ยังในแม่น้ำ ตาอิทิโย อันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้น กีลิตวาเล่นแล้ว อุทกังซึ่งน้ำ ทิวสภาคัง ตลอดการอันเป็นส่วนแห่งวัน ตถาฐาเน ในที่นั้น อุตริตวา ข้ามขึ้นแล้ว สีตะปีลิตาวะ ผู้อันความหนาวบีบคั้นแล้วเทียว อักคิง วิสิเพตุกามา เป็นผู้ใคร่เพื่ออันผิงซึ่งไฟ หุตวา เป็น วัตวากล่าวแล้วว่า ตุมเห อันว่าท่านทั้งหลาย โอโลเกยถะ พึงตรวจดู อักขิกรณฐานัง ซึ่งที่เป็นที่กระทำซึ่งไฟ อัมหากังของเราทั้งหลาย อิติดังนี้ วิจรันติโย เที่ยวไปอยู่ อปราปรัง ไปไปมามา ทิสวาเห็นแล้ว ตินะขหานัง ซึ่งชัดแห่งหญ้า ตังนั้น ปริวาเรตวา ทิตา ยืนแวดล้อมแล้ว อะทังสุได้ให้แล้ว อักคิงซึ่งไฟ สัญญายะด้วยความสำคัญว่า ตินะราศีอันว่ากองแห่งหญ้า อิติดังนี้ ติเนสุครั้นเมื่อหญ้าทั้งหลายอัคคินาอันไฟ ชายิตวาไม่แล้วปตันเตสุตกไปอยู่ ตาอิทโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นทิสวาเห็นแล้วปัจเจกพุทธังซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้า วัตวากล่าวแล้วว่า ไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายนัตถาเป็นผู้ฉิบหายแล้วอัมหะย่อมเป็น ไม่ยังอันว่าเราทั้งหลายนัตถาเป็นผู้ฉิบหายแล้วอัมหะย่อมเป็น ปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้า รัญโยของพระราชาอัคคินาอันไฟชายติย่อมไม่ ราชาอันว่าพระราชายตวาทรงทราบแล้ว อัมเหยังเราทั้งหลายนาเสสติจักให้ฉิบหาย มะยังอันว่าเราทั้งหลายกริสามะจักกระทำ นางปัจเจกพุทธังซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น อัคคินาสุทัตทังให้เป็นผู้อันไฟไม่ดีแล้วอิติดังนี้ สัพพาทั้งปวงอาหริตวานำมาแล้วทารุณิซึ่งฟืนทั้งหลายอิโตจะข้างนี้ด้วยอิโตจะข้างนี้ด้วย กริงสุกระทำแล้วราสิงให้เป็นกองอุปริในเบื้องบนตสะปัจเจกพุทธสะแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น ทารุราศีอันว่ากองแห่งฟืนมหาใหญ่ อโหสิได้มีแล้ว อาถาครั้งนั้นตาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้น อาลิมเปตวาสุมแล้วนางทารุราสิงซึ่งกองแห่งฟืนนั้นปักกมิงสุหลีกไปแล้วสัญญายะด้วยความสำคัญว่า ปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าอัคคินาอันไฟชายิสติจักไม่อิธานิในการนี้อิติดังนี้ ตาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นอสันเจตนิกาเป็นผู้มีความจงใจหาไม่ได้หุตวาเป็นปฐมังกร กัมมนาอันกรรมพัชชิงสุติดตามแล้วอิธานิในการนี้ปณะก็ชนาอันว่าชนทั้งหลายปัจเจกพุทธัง อันโตสมาปติยังสกตะสหสทารุณิอาหริตวาอาลิมเปนตาปิ แม้นำมาซึ่งฟืนมีพันแห่งเกวียนเป็นประมาณทั้งหลายแล้วจึงสุมอยู่ซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าในภายในแห่งสมาบัติณสกลติย่อมไม่อาจกาตุงเพื่ออันกระทำ อุสุมาการมตังปิเหตุง ซึ่งเหตุแม้สักว่าอาการคือไออุ่นตสมาเพราะเหตุนั้นสตเมทิวเสในวันที่เจ็ด โสปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้า อุทายะลุกขึ้นแล้วอัคมาสิได้ไปแล้วยถาสุขังตามความสบาย ตาอิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นปจิตวาไม่แล้วนิระเยในนรกวสะสหัสสานิสิ้นพันแห่งปีทั้งหลายพหูนิมากตสะกัมมสะกตตาเพราะความที่แห่งกรรมนั้นเป็นกรรมอันตนกระทำแล้ว อัคคินาอันไฟชายยิงสุไม่แล้ว เคเหในเรือนอัคคินาชายะมาเน อันอันไฟไหม้อยู่ อิมินาวะนิยาเมนะ โดยทำนองนี้เทียว อัตภาวสเต ในร้อยแห่งอัตภาพ วิปากาวเสเสนะ เพราะวิบากอันเหลือลง ตัสสะเอวะกัมมสะแห่งกรรมนั้นนั่นเทียว อิทังกัมมัง อันว่ากรรมนี้ ปุพพกัมมัง เป็นกรรมในกาลก่อน เอตาสังอิทธินัง ของหญิงทั้งหลายเหล่านั้น โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ เอวังวจเน ครั้นเมื่อพระดำรัสอย่างนี้ สัทธาราอันพระศาสดาวุตเตตรัสแล้ว ภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลาย ปุจฉิงสุทูลถามแล้ว สัทธารังซึ่งพระศาสดาว่า ภันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ปณะก็คุชุตรา อันว่านางคุชุตรา คุชาเป็นหญิงค่อม ชาตาเกิดแล้ว เกนะกัมเมนะ เพราะกรรมอะไร คุชุตรา อันว่านางคุชุตรา มหาปัญญา เป็นผู้มีปัญญามาก ชาตาเกิดแล้ว เกนะกัมเมนะ เพราะกรรมอะไร คุชุตรา อันว่านางคุชุตรา อธิคตา ถึงทัพแล้ว โสตาปฏิพลัง ซึ่งโสตาปฏิผล เกนะกัมเมนะ เพราะกรรมอะไร คุชุตรา อันว่านางคุชุตรา ปเรสังชนานัง เปสนการิกา เป็นผู้กระทำซึ่งการรับใช้ของชนทั้งหลายเหล่าอื่น ชาตาเกิดแล้ว เกนะเพราะกรรมอะไร อิติดังนี้ สัทธาอันว่าพระศาสดาอาหาตรัสแล้วว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กรณกาเลในการเป็นที่กระทำรัชชังซึ่งความเป็นแห่งพระราชา พาราณสียังในเมืองพาราณสีตสะเอวรัญโย แห่งพระราชานั้นนั่นเทียว ปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้า โสเอวะนั้นนั่นเทียว โถกังขุชทาตุโกเป็นผู้มีทาสแห่งคนค่อมหน่อยหนึ่งอโหสิได้เป็นแล้ว อัฏฐครั้งนั้นอิทถีอันว่าหญิง อุปถายิกา ผู้เป็นอุปถายิกา เอกาคนหนึ่ง ปารุปิตวาห่มแล้วกำพลังซึ่งผ้ากำพล ขเหตวาถือเอาแล้ว สุวรรณสารกัง ซึ่งขันอันเป็นวิการแห่งทอง วัตวากล่าวแล้วว่า ปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้า อัมหากังของเราทั้งหลาย วิจรติย่อมเที่ยวไป เอวังจะอย่างนี้ด้วย เอวังจะอย่างนี้ด้วย อิติดังนี้ คุชาเป็นหญิงค่อมหุตวาเป็น ทัสเสสิแสดงแล้ว วิจารณาการัง ซึ่งอาการคืออันเที่ยวไป ตัสสะปัจเจกพุทธสะแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้านั้น คุชุตราอันว่านางคุชุตรา คุชาเป็นหญิงค่อมชาตาเกิดแล้ว นิสันเทนะเพราะวิบากเป็นเครื่องไหลออก ตัสสะกัมมสะแห่งกรรมนั้น ปณะอหนึ่งปัทเมทิวเสในวันที่หนึ่ง ราชาอันว่าพระราชาปัจเจกพุทเท ยังพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น นิสีทาเปตวาให้นั่งแล้ว เคเหในพระตำหนัก ราชปุริสังทรงยังราชบุรุษคาหาเปตวาให้รับเอาแล้ว ปเตซึ่งบาททั้งหลาย ปเตยังบาททั้งหลายปุเรตวาให้เต็มแล้ว ปายาสสะด้วยข้าวปายาต ราชปุริสังทรงยังราชบุรุษ ทาเปสิให้ถวายแล้ว ปัจเจกพุทธาอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายปเตยังบาททั้งหลายปุเรอันเต็ม อุณหปายาสสะด้วยข้าวปายาตอันร้อน ปริวเตตวาให้เป็นไปรอบแล้ว ปริวเตตวาให้เป็นไปรอบแล้ว คันหันติย่อมถือเอา สาอิถีอันว่าหญิงนั้นทิสวาเห็นแล้ว เตปัจเจกพุทเท ซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น กโรนเตผู้กระทำอยู่ตถาเหมือนอย่างนั้น ทัตวาถวายแล้ว ทันตะวลยานิซึ่งวลัยอันเป็นวิการแห่งงาทั้งหลายอัฏฐะแปด สันตกานิอันเป็นของมีอยู่อัตโนของตนอาหะกล่าวแล้วว่า ทุมเหอันว่าท่านทั้งหลายทเปตวาวางแล้ว อิทะวลเยบนวลัยนี้ คันหทะจงถือเอาอิติดังนี้ เตปัจเจกพุทธาอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น กตวากระทำแล้วตถาเหมือนอย่างนั้น โอโลเกสุงแลดูแล้วตังอิถิงซึ่งหญิงนั้น สาอิถีอันว่าหญิงนั้นยัตวาทราบแล้ว อธิปายังซึ่งความประสงค์ เตสังปัจเจกพุทธานังแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น อาหะกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ อัโถอันว่าความต้องการเอเตหิวละเยหิ ด้วยวลัยทั้งหลายเหล่านั้นนัตถิย่อมไม่มีอัมหากังแก่ดิฉันทั้งหลาย ตานิวละยานิอันว่าวลัยทั้งหลายเหล่านั้นมยาอันดิฉันปริจจตานิบริจาคแล้วตุมหากังเอวะแก่ท่านทั้งหลายนั่นเทียว ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายขเหตวาถือเอาแล้ว คัจฉะขอจงไปอิติดังนี้ เตปัจเจกพุทธาอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น ขเหตวาถือเอาแล้วอัคมังสุได้ไปแล้ว นันทมูลกะปปภารังสู่เงื้อมแห่งภูเขาชื่อว่านันทมูลกะ อาชปิแม้ในวันนี้วลยานิอันว่าวลัยทั้งหลายตานิเหล่านั้นอโรคานิเอวะเป็นของมีโรคหาไม่ได้นั่นเทียวโหนติย่อมเป็น สาขุชุตราอันว่านางขุชุตรานั้นติปิฎกะธราเป็นผู้ทรงไว้ซึ่งปิฎกสาม มหาปัญญาเป็นผู้มีปัญญามากชาตาเกิดแล้วอิธานิ ในการนี้ นิสันเทนะเพราะวิบากเป็นเครื่องไหลออกตาสะกัมมสะแห่งกรรมนั้น สาขุชุตราอันว่านางขุชุตรานั้นปตาบรรลุแล้วโสตาปฏิพลังซึ่งโสดาปฏิผลปเจกพุทธานังกตะอุปฐานะนิสันเทนะเพราะวิบากเป็นเครื่องไหลออกแห่งการบำรุงอันตนกระทำแล้วแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย อิทังกัมมังอันว่ากรรมนี้ปุพพกัมมังเป็นกรรมในการก่อนพุทธันตเรในพุทธันดร อัสสาคุชุตรายะของนางคุชุตรานั้นโหติย่อมเป็นปณะอหนึ่งกาเลในการกัสสปะสัมมาสัมพุทธัสสะ แห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ ทีตาอันว่าธิดาพาราณสีเศรษฐิโนของเศรษฐีในเมืองพาราณสีเอกาคนหนึ่งคเหตวาถือเอาแล้ว อาทาสังซึ่งกระจกอลังกรนตีนิสีธินั่งประดับอยู่แล้วอัตตานางซึ่งตน วัฏมานะกัจฉายายะสุริยะเวลายะในเวลาแห่งพระอาทิตย์อันมีเงาเจริญอยู่ อัฏฐครั้งนั้นภิกขุณีอันว่าภิกษุณีขีณาสวาผู้ขีณาสพเอกาคนหนึ่ง วิสาสิกาผู้มีความคุ้นเคยอาสาเศรษฐิทีตุของธิดาของเศรษฐีนั้นอคมาสิได้ไปแล้วทัดถุงเพื่ออันเห็นตังเศรษฐิทีตรังซึ่งธิดาของเศรษฐีนั้น หิจริงอยู่ภิกขุนิโยอันว่าภิกษุณีทั้งหลาย ขีณาสวาปิแม้เป็นพระขีณาสพหุตวาเป็น สายันหะสมเยอุปถากะกุลานิทัตุกามาเป็นผู้ใคร่เพื่ออันเห็นซึ่งตระกูลแห่งอุปถากทั้งหลายในสมัยเป็นที่สิ้นไปแห่งวันหวนติย่อมเป็นปณะก็ตัสมิงคเนในขณะนั้น เปสนะการิกาอันว่าหญิงผู้กระทำซึ่งการรับใช้กาจิไรไรนัตถิย่อมไม่มี สันติเกในสำนักเศรษฐิทีตายะของธิดาของเศรษฐี สาเศรษฐิทีตาอันว่าธิดาของเศรษฐีนั้นอาหะกล่าวแล้วว่า อาเยข้าแต่แม่เจ้า อาหังอันว่าดิฉันวันทามิย่อมไหว้ ตุมเหอันว่าท่านคเหตวาถือเอาแล้วปสาธนะเปริกังซึ่งกระเช้าแห่งเครื่องประดับเอตังนั่นเทถะขอจงให้เมแก่ดิฉัน ตาวะก่อนอิติดังนี้ เถรีอันว่าพระเถรี จินเตสิคิดแล้วว่าสเจถ้าว่าอาหังอันว่าเราอิมังปสาธนะเปลิกังคันหิตวานะทัสสามิ จักไม่ให้ถือเอาซึ่งกระเช้าแห่งเครื่องประดับนี้แล้วจึงให้ อาสาเศรษฐีทีตุแก่ธิดาของเศรษฐีนั้น เศรษฐีทีตาอันว่าธิดาของเศรษฐีกตวากระทำแล้วอาคาตังซึ่งความอาฆาตมะเยในเรา นิพพติสติจักบังเกิดนิระเยในนรกปณะก็สเจถ้าว่าอาหังอันว่าเราทัสสามิจักให้ไซ เศรษฐีทีตาอันว่าธิดาของเศรษฐี ประสะชนะสะเปสนะการิกา เป็นผู้กระทำซึ่งการรับใช้ของชนอื่นหุตวาเป็น นิพพติสติจักบังเกิดปณะก็ ปรสะปุคลสะเปสนะภาโววะ อันว่าความเป็นคือการรับใช้ของบุคคลอื่นเทียว นิรยะสันตาปโตโขเสโย เป็นสภาพประเสริฐกว่ากว่าความร้อนพร้อมในนรกแลโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ สาเถรีอันว่าพระเถรีนั้นปฏิจจาอาศัยแล้วอนุทยังซึ่งความเอ็นดูขเหตวาถือเอาแล้วตังปสาธนะเปลิกังซึ่งกระเช้าแห่งเครื่องประดับนั้นอาทาสีได้ให้แล้วตสะเศรษฐีทีตุแก่ธิดาของเศรษฐีนั้น ขุชุตราอันว่านางขุชุตราปเรสังชนานังเปสนะการิกา เป็นผู้กระทำซึ่งการรับใช้ของชนทั้งหลายเหล่าอื่นชาตาเกิดแล้วนิสันเทนะเพราะวิบากเป็นเครื่องไหลออกตสะกัมมสะแห่งกรรมนั้นอิติดังนี้ ปุเนกะทิวสังในวันรุ่งขึ้นภิกขูอันว่าภิกษุทั้งหลายกถางยังวาจาเป็นเครื่องกล่าวว่า อิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายปัญจสตาผู้มีร้อยห้าเป็นประมาณ สามาวตีประมุขาผู้มีพระนางสามาวดีเป็นประมุข อัคคินาอันไฟชายยิงสุไม่แล้วเคเหในตำหนัก ยาตกาอันว่าพระญาติทั้งหลายมาคันธิยายะของพระนางมาคันธิยา ราชปุริเสหิอันราชบุรุษทั้งหลายทัตวาให้แล้ว ปลาลักคิงซึ่งไฟอันมีฟางเป็นเชื้ออุปริในเบื้องบนพินนาทำลายแล้ว อายะนางคะเลหิ ด้วยไถอันเป็นวิการแห่งเหล็กทั้งหลาย มาคันธิยาอันว่าพระนางมาคันธิยาราชปุริเสหิอันราชบุรุษทั้งหลายปากกาทอดแล้วปักกุติตะเตเลนะด้วยน้ำมันอันเดือดพล่านแล้ว เอถาชเนสุในชนทั้งหลายเหล่านี้หนา เกนุโขชนาอันว่าชนเหล่าไหนหนอแลชีวันตินามะชื่อว่าย่อมเป็นอยู่ เกชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่าไหน มตานามะชื่อว่าตายแล้วอิติดังนี้ สมุทฐาเปสุงให้ตั้งขึ้นพร้อมแล้ว ธรรมสภายังในโรงเป็นที่กล่าวกับเป็นที่แสดงซึ่งธรรม สัทธาอันว่าพระศาสดาอาคันตวาเสด็จมาแล้วปุจิตวาตรัสถามแล้วว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตุมเหอันว่าเธอทั้งหลาย สันนิสินนาเป็นผู้นั่งประชุมกันแล้วกถายะด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวกายนุอะไรหนออัฏฐะย่อมมีเอตระหิในการนี้อิติดังนี้ วัจเนครั้นเมื่อคำว่ามยังอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลาย สันนิสินนาเป็นผู้นั่งประชุมกันแล้วกถายะด้วยวาจาเป็นเครื่องกล่าวอิมายะนามะชื่อนี้อัมหะย่อมมีเอตระหิในการนี้อิติดังนี้ เตหิภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวุเตกราบทูลแล้ว วัตวาตรัสแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เยเกจิชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่าใดเหล่าหนึ่งปมัตตาประมาทแล้ว เตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นวสสตังชีวันตาปิแม้เป็นอยู่อยู่ตลอดร้อยแห่งปีมตาเอวะนามะ ชื่อว่าตายแล้วนั่นเทียว เยชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่าใดอัปปมัตตาไม่ประมาทแล้ว เตชนาอันว่าชนทั้งหลายเหล่านั้นมตาปิแม้ตายแล้ว ชีวันติเอวะชื่อว่าย่อมเป็นอยู่นั่นเทียว ตัสมาเพราะเหตุนั้นมาคันธิยาอันว่าพระนางมาคันธิยา ชีวันติปิเป็นอยู่อยู่บ้างมตาปิตายแล้วบ้างมตาเอวะนามะชื่อว่าตายแล้วนั่นเทียว อิทิโยอันว่าหญิงทั้งหลายปัญจสตาผู้มีร้อยห้าเป็นประมาณ สามาวตีปมุขขาผู้มีพระนางสามาวดีเป็นประมุขมตาปิแม้ตายแล้วชีวันติเอวะนามะชื่อว่าย่อมเป็นอยู่นั่นเทียว ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายหิเพราะว่าสตาอันว่าสัตว์ทั้งหลาย อัปปมัตตาผู้ไม่ประมาทแล้วมรันตินามะชื่อว่าย่อมตายณหาไม่ได้อิติดังนี้ อภาสิได้ทรงภาสิทธิ์แล้วอิมาคาถาซึ่งพระคาถาทั้งหลายเหล่านี้ว่า อัปปมาโทอันว่าความไม่ประมาท อะมะตังปะทังเป็นเครื่องถึงซึ่งความไม่ตายโหติย่อมเป็น ปะมาโทอันว่าความประมาทมัจจุโนปะทังเป็นเครื่องถึงซึ่งความตายโหติย่อมเป็นสตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายอัปปมัตตาผู้ไม่ประมาทแล้วณมียันติย่อมไม่ตาย เยสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดปมัตตาประมาทแล้วสตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายมตาเป็นผู้ตายแล้วหวนติย่อมเป็นยะถาฉันใด เตสัตตาอันว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นหนติย่อมเป็น ตถาฉันนั้น ปันติตาอันว่าบัณฑิตทั้งหลายยัตวารู้แล้วเอตังอัตถังซึ่งเนื้อความนั่น วิเศษโตโดยความแปลกกันทัตวาตั้งอยู่แล้วอัปปมาธัมหิในความไม่ประมาทปโมทันติย่อมบันเทิงทั่วอัปปมาเท ในความไม่ประมาท รตาเป็นผู้ยินดีแล้วโคจเรในธรรมอันเป็นอารมณ์ อริยานังของพระอริยเจ้าทั้งหลายหนติย่อมเป็น เตปันติตาอันว่าบัณฑิตทั้งหลายเหล่านั้นชายิโนผู้เพ่งโดยปกติ สาตติกาผู้มีความเพียรเป็นไปติดต่อทันหะปรกมาผู้มีความบากบั่นอันมั่นนิจจังตลอดกาลเป็นนิจ ทีราผู้เป็นนักปราชญ์ผู้สันติย่อมถูกต้อง นิพพานังซึ่งพระนิพพาน โยคะเขมังอันเป็นแดนเกษมจากโยคะอนุตตรังอันยอดเยี่ยมอิติดังนี้ เทศนาปริโยสาเนในการอันเป็นที่สุดลงรอบแห่งเทศนาพหูชนาอันว่าชนทั้งหลายมากโสตาปันนาทโยอริยปุคลาเป็นพระอริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้นอเหสุงได้เป็นแล้ว เทศนาอันว่าเทศนาสาธิกาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยประโยชน์ชาตาเกิดแล้ว มหาชนะสะแก่มหาชนอิติดังนี้แล สามาวตีวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระนางสามาวดีนิติตังจบแล้ว